กราบสวัสดี FC สู่ผู้สุขคนนะครับมื้อนี้ลุงหลอด FC มาสรุปผลบั้งไฟบ้านสำโรงครับ ทุ่งบัวแดงนะครับ กลายเป็นทุ่งบัวเขียวซะแล้วนะครับ วันที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับบั้งที่ หนึ่ง กุ้งเจริญทรัพย์นะครับ สามร้อยห้าสิบ คะแนนผ่านครับบั้งที่ สอง แกแดเบิกฟ้าบวกเหนือฟ้านะครับ สามร้อยห้าสิบเจ็ด คะแนนผ่านครับบั้งที่ สาม ดะลูนี่เบิกฟ้านะครับ สามร้อยเจ็ดสิบ คะแนนผ่านครับบั้งที่ สี่ เฮียน้องบวกชัยเมฆานะครับ สามร้อยเจ็ดสิบ คะแนนผ่านครับ เป็นบั้งไฟลำดาบน้ำนะครับผ่านเสยนะครับบั้งที่ห้าสอไพศาลสามร้อยหกสิบ คะแนนผ่านครับบั้งที่ หก เทพปากเก่าๆนะครับ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด คะแนนไม่ผ่านครับบั้งที่ เจ็ด โกวิดเบิกฟ้านะครับ สองร้อยหกสิบห้า คะแนนไม่ผ่านครับบั้งที่ แปดหนุ่มเมืองศรีครับ สี่ร้อยยี่สิบห้า คะแนนผ่านครับบั้งที่เก้ากำแพงสูง สามร้อยหกสิบห้า คะแนนผ่านครับบั้งที่ สิบ เจเน่าสังลุยบวกโกแก่นะครับ สองร้อยเจ็ดสิบห้า คะแนนไม่ผ่านครับบั้งที่ สิบเอ็ด แอดเทวดา สี่ร้อยยี่สิบห้า คะแนนไม่ช่างไม่ได้ตีนะครับหวานเจี๊ยบนะครับ สี่ร้อยยี่สิบห้า นะครับบั้งที่ สิบสอง จอเจริญสุขนะครับ สามร้อย คะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่ สิบสามสอราชวงศ์นะครับ สามร้อยเก้าสิบ คะแนนจ้าวนะครับบั้งที่ สิบสี่สอแท็กเตอร์ สองร้อยสามสิบห้า คะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่ สิบห้าสอพรพิมล สี่ร้อยสามสิบ คะแนนผ่านครับบั้งที่ สิบหก กะรอกน้อยนะครับ สี่ร้อยสิบเจ็ด คะแนนผ่านครับบั้งที่ สิบเจ็ด สมคิดการเบาะ สามร้อยหกสิบแปด คะแนนผ่านครับบั้งที่ สิบแปด เทพทับหลวง สามร้อยห้าสิบห้า คะแนนผ่านครับบั้งที่ สิบเก้า ว่างสันติสุข สามร้อยเก้าสิบสาม คะแนนผ่านครับบั้งที่ ยี่สิบน้องเมย่า สองร้อย คะแนนไม่ผ่านครับบั้งที่ ยี่สิบเอ็ด อเฉลิมพลบวกสีท้วนนะครับ สามร้อยเจ็ดสิบ คะแนนผ่านนะครับผมหวานเจี๊ยบนะครับมือนี้สีเขียวเยอะมากๆนะครับผมดีใจนำผู้เข้าถูกผู้โชคผู้มานนะครับผมผู้ประมาณก็สู้ต่อไปพรุ่งนี้ <laughs> ขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ